มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช.เสนอรายการ ถามมาตอบไป
สาเหตุของการเกิดโรคนิ่วในไตคืออะไร
ก้อนนิ่วในไตเกิดขึ้นเมื่อในปัสสาวะมีสาร เช่น แคลเซียม ออกซาเลต ซิสติน หรือกรดยูริคลออยู่ในระดับที่สูง หรือเมื่อดื่มน้ำน้อยเกินไป ผลึกเล็กๆ จากสารเหล่านี้ ก่อตัวและโตอยู่ข้างในไต นิ่วในไต มักไม่ก่อให้เกิดอาการใดๆ และสามารถขับออกทางปัสสาวะได้ตามธรรมชาติ เว้นแต่ว่าก้อนนิ่วไปอุดหรือปิดท่อปัสสาวะ ก็จะทำให้เกิดอาการของโรคได้ ปัจจุบันโรคนิ่วในไต ถือว่าเป็นภัยร้ายที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการรักษาโรคนิ่วในไต
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งธนาคารออมสินจัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เพื่อขยายบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขครบวงจรและเป็นศูนย์การเรียนรู้สุขภาวะสำหรับผู้ป่วยประชาชนทั่วไปและเจ้าหน้าที่โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาหล่มเก่าเป็นหนึ่งใน10โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศที่ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารมีลักษณะเป็นอาคาร1ชั้นเริ่มก่อสร้างในปี 2564 แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 โอกาสนี้องคมนตรีมอบโล่เกียรติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาหล่มเก่าพร้อมกันนี้องคมนตรีได้มอบถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่ผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลด้วย จากนั้นได้เข้าร่วมประชุมกับคณะผู้บริหารจังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาหล่มเก่าเพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขตลอดจนให้การสนับสนุนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าเพื่อพัฒนาให้ครบทุกด้านทั้งทางด้านโครงสร้างและระบบคุณภาพบริการให้เป็นโรงพยาบาลพัฒนาตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบให้ประชาชนได้รับการบริการที่มีคุณภาพและเท่าเทียมสมดั่งพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และต่อมาได้เยี่ยมชมกิจกรรมของโรงพยาบาลที่จัดทำโครงการพัฒนาชุมชนศูนย์สมองดีที่วัดตาลซึ่งเป็นศูนย์ป้องกันและชะลอการเกิดภาวะสมองเสื่อมโดยใช้ชุมชนเป็นฐานมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการคัดกรองแล้วพบว่ามีปัญหาด้านความจำเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมจัดกิจกรรมสัปดาห์ละ1ครั้งทุกวันพุธโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ขนาด 90 เตียงให้บริการในระดับทุติยภูมิเป็นหลักโดยในปี 2549 ได้ย้ายจากพื้นที่เดิมมาเปิดทำการในพื้นที่แห่งใหม่ เป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าส่วนขยาย ซึ่งมีพื้นที่ 259 ไร่ ปัจจุบันมีแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์จำนวน 335 คน